อย่างที่คุณภูผาฝากไว้เรื่องของสภาพอากาศที่เราเกิดขึ้นในห้วงตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นมาแล้วนะ
ครับผม
จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาตามติดเช่นเดียวกันเพราะว่านอกจากพี่ฝนแล้วมันจะมีน้องเห็บมาด้วยมันจะมีลมมาด้วยนะคืรับ
อ ม
ซึ่งทางด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ประสานทางที่จังหวัดภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ครบแล้วล่ะครับรับมือกับวาตภัยฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเดี๋ยวไปตามติดพร้อมๆกันครับ
ครับ
คุณมณฑลครับสุขประเสริฐอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับก็ได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางเนี่ยติดตามสภาพอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงพบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบนในคราวนี้เนี่ยบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมมาทางแถวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทะเลจีนใต้เนี่ยมาปะทะกัน ส่งผลให้ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นับพัดความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้ตอนบนขณะที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนทำให้เกิดพายุ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทางปภเนี่ยเขาไม่ได้มีการประสานจังหวัดและก็ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่เสี่ยงนะครับเตรียมพร้อมรับวาตภัยฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในวันที่
ครับ
สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด คืออีกประมาณ
อ่า
สาม วันที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
โดยภาคเหนือเนี่ย สิบเจ็ด จังหวัดที่เข้าข่ายเลยก็จะมีแทบจะทุกจังหวัดนะคุณ
เน็ตเน็ตเลยจ้ะ
อ่าแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์รวมไปถึงจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับ
อย่างนี้
ก็คือ สิบเจ็ด อ่ะ
อย่างอย่างนี้คือเราไม่ต้องอ่านแล้วฮะบอกเลยดีกว่าว่า
สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือคุณ
ภาคเหนือทั้งหมดครับได้รับผลกระทบแน่นอนในห้วงเวลาดังกล่าวซึ่งถ้าผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจแต่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมติดติดขัดขัดหน่อยก็คือ
ครับ
เรื่องของลมนั่นลมนี่ท่านผู้ชมมันเป็นศัพท์วิชาการท่านผู้ชมไม่เข้าใจหรอกฮะคือจริงๆตอนนี้เรากำลังก้าวสู่ หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ
ครับผม
อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบ องศาขึ้นใช่ไหมคุณภูผา
อืมถูกต้องครับ
ลมร้อนมันเกิดแต่ขณะนี้เองเมื่อมีความชื้นที่พัดมาจากทะเลทะเลจีนใต้เนี่ยแหละครับพัดเข้ามาปกคลุมในส่วนของภาคเหนือมันจะมีความชื้น
อือฮึ
แต่ดันมีลมร้อนปะทะกับลมเย็นทำให้เกิดความแปรปรวน
นั่นไง ครับ
อันนี้แหละครับเกิดเหตุแน่นอนเพราะว่าจะเกิดลมพายุทันที
ครับ
แต่จะไปหวยออกที่ใดนั้นเราก็บอกจังหวัดคร่าวๆให้ท่านผู้ชมรับทราบเพื่อป้องกันตัวเองไว้แล้วหนึ่งป้ายโฆษณายึดให้แน่นหนาสองบ้านช่องปิดให้ดีๆ
ครับ อือฮึ
สามเรื่องของฟืนไฟเตรียมไว้ไฟสำรองสำรองก็เตรียมกันไว้นะครับเพราะว่ามาเนี่ยอาจจะมาไม่ครบสามองค์นะฮะ
ครับ
ลมฝน ลูกเห็บ
อ่า
ลมพายุอาอาจจะมาบางส่วนอาจจะมาบางประการในบางพื้นที่แต่ยังไงก็ต้องตั้งรับกันไว้ละครับ